สวัสดีครับ พี่น้องชาว Facebook ที่ติดตามผลงานของ Drift Tech มาโดยตลอดนะครับ วันนี้ผมมี กล่องดันราง Drift Tech ตัวใหม่นะครับ ที่เหมาะสำหรับ Vigo Turbo วี เอ็น เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูผลงานกันนะครับว่า ศูนย์ถึงร้อย มันจะ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ กดออกธรรมดานะครับ ไม่ได้ปั๊มไม่ได้อะไรนะครับ หนึ่งร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังใช้ เกียร์สี่นะครับ เพื่อขับความเร็วนะครับ รอบเครื่องยนต์อยู่ที่ สามพัน กำลังจะไต่ที่ สี่พัน ครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วนะครับ